โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ รับเครดิตฟรี 50 บาทกันนะครับ ซึ่งเครดิตฟรี 50 บาทตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถได้รับหลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเสร็จเลยนะครับ โดยในส่วนของเครดิตฟรี 50 ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นเกมนะครับภายในเว็บไซต์ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นเกมแล้วมียอดเงินเกิน 100 บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้ฟรีนะครับ ไม่มีการหักค่าธรรมเนียมเลยนะครับ ก็ถ้าใครนะครับที่สนใจอยากจะได้เครดิตฟรี 50 บาทตรงนี้เนี่ยไปเล่นกันก็ให้รับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะสอนรับเครดิตฟรี 50 บาทตรงนี้เนี่ยอย่างละเอียดเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับมาทำการสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการสมัครสมาชิกเนี่ยง่ายๆนะครับ แค่เพื่อนๆทำการกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ จากนั้นก็กดตกลงไปเนาะ หลังจากที่กรอกหมายเลขโทรศัพท์เสร็จเนี่ยมันก็จะมีให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนะครับ หรือว่าจะเป็น บัญชีธนาคาร เลขบัญชีธนาคารอะไรต่างๆเนี่ยให้เพื่อนกรอกให้ครบทุกช่องนะครับ หลังจากที่เพื่อนกดยืนยันเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับเครดิตฟรีทันทีเลยนะครับ ซึ่งเครดิตฟรีที่เพื่อนๆได้รับนะครับ จะเป็นเครดิตฟรี 49 บาทนะครับ โดยจะอยู่ในช่องโบนัสด้านขวาตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยที่ของผมเป็น 119 ตรงนี้เนี่ย ของเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครใหม่จะเป็น 49 บาทนะครับ โดยถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะถอนเครดิตตรงนี้มาเล่นนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการ เติมเงินเข้ามานะครับ ในเว็บไซต์เป็นจำนวนเงิน 1 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้าใครที่มียอดเงินมีเศษเงินอยู่ในบัญชีสักบาทนึงเนี่ย สามารถที่จะฝากเข้ามาได้นะครับ โดยการฝากเงินเนี่ยก็กดด้านล่างซ้ายตรงนี้นะ ที่เขียนคำว่าฝากนะครับ โอเค หลังจากกดเข้ามาในนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนทำการกดคัดลอกบัญชีนะครับ แล้วก็เอาบัญชีตรงนี้เนี่ยไปเติมเงินเข้ามานะครับ เขาก็เขียนไว้ละเอียดเลยเนาะว่าฝากขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทนะครับ จะปรับเครดิตให้อัตโนมัตินะครับ ภายใน 3 นาทีเนาะ ก็โอนเข้ามารอสัก 1 นาที 2 นาทีเนี่ยเงินมันก็น่าจะเข้าแล้วนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆโอนเงินเข้ามานะครับ เงิน 1 บาทของเพื่อนๆเนี่ยจะมาอยู่ในช่องเครดิตด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ทีนี้พอเงิน 1 บาทมันเข้ามาอยู่ที่ช่องเครดิตตรงนี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นคำว่าแลกโบนัสนะครับผมกดเข้ามาได้เลย หลังจากกดเข้ามาในนี้นะครับ ตรงนี้ของเพื่อนๆจะเป็น 49 แต้ม นะครับ ก็ให้กรอก 49 ตรงช่องนี้นะครับ หลังจากกรอกเสร็จก็ทำการกดยืนยันการแลกแต้มได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เพื่อนๆกดแลกแต้มไปเนี่ย ก็ให้รอประมาณ 3 นาที 5 นาทีนะครับ แต้มเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงช่องนี้เนาะ ซึ่งก็จะเป็น 50 บาทพอดีกับเงิน 1 บาทที่เราเติมเข้ามานะครับ โดยเครดิตตรงเนี้ยเราสามารถเอาไปเล่นอะไรได้บ้างเนาะ ก็เลื่อนลงมาดูด้านล่าง นี่จะเป็นเกมที่เราสามารถเอาไปเล่นได้นะครับ ก็ถ้าใครไม่รู้จะเล่นอะไรผมก็แนะนำเป็นสล็อตค่าย PG นะครับ ก็ แจ็คพอตแตกค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ใครที่ไปปั่นมาแล้วได้เกิน 100 บาทเนาะ ก็สามารถมาแจ้งถอนได้นะครับ ที่ตรงนี้เลย กดไปแจ้งถอนเงินได้เลยนะครับ โดยในส่วนของการถอนเงินก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเนาะ หลังจากกดเข้ามาในเมนูถอนเนี่ย ก็ถ้าใครเกิน 100 ก็กรอกไป แล้วก็กดยืนยันการถอนเงินแค่นี้เองนะครับ ถ้าใครติดขัดปัญหาด้านฝากถอนก็จะมีปุ่มให้แจ้งแอดมินอยู่ด้านล่างตรงนี้ สามารถแอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกับทางแอดมินได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับเว็บนี้เผื่อใครยังไม่รู้จักก็ลองสมัครไปเล่นกันดูได้นะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ แล้วก็ อยากจะลองหารายได้เข้าบัญชีธนาคารด้วยการลงทุนแค่ 1 บาทเนี่ย ก็ลองสมัครแอปนี้ไปเล่นกันดูนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ